สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Owl Wanderer กับอ่านกันนะครับแล้วเรากำลังกลับกันมาอยู่ในช่วงไหนดูดิ นะครับผม ไหนดูดิคลิปนี้ก็กลับมาเช่นกันอีกครั้งนะครับผมกับคอนเทนต์ของน้อง BUS หรือว่า because of you I shine นั่นเองนะครับผมคอนเทนต์ที่เดี๋ยวเราจะมา reaction วันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์เพลงนั่นเองนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะพิเศษนิดนึงว่าเป็น เพลงที่เป็น OST นะครับผมกับ OST รายการ BUSSING JAPAN นั่นเองนะครับผมซึ่งเขาก็จะได้ปล่อย ตัว EP 1 ไปเรียบร้อยแล้วแล้วอันก็ได้ reaction ตัว EP 1 ไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันเนาะต้องบอกว่าแบบว่าสนุกเลยเนาะเปิดมาแบบว่าเปิดมาได้ดีเลยสำหรับ EP 1 เนาะทำให้แบบ อยาก รอดู EP ถัดไปแล้ว EP 2 เนาะซึ่งเขาก็จะมาทุกวันพฤหัสเนาะก็ยังไงเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันแล้วก็เพลงนี้ที่เดี๋ยวเราจะ reaction กันนะครับผมที่เป็น OST ของรายการ BUSSING JAPAN เราก็จะได้ยินกัน ในตอนเปิดรายการนั่นเองช่วงที่แบบเป็น intro แนะนำชื่อน้องๆนะครับผมแล้วก็จริงๆก่อนที่รายการ EP 1 จะ on เนาะเขาก็ได้ปล่อยเป็น audio มาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งอันก็ได้แบบ ฟังไปหลายรอบแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบมา reaction ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมแล้วก็ มาวันนี้เดี๋ยวเรามา reaction อันที่เป็นคลิปที่เขาปล่อยมาล่าสุดของเพลงนี้นั่นเองนะครับผมโอ้เรายังไม่ได้พูดชื่อเพลงกันใช่ไหมกับเพลงที่มีชื่อว่าหายใจทิ้งนะครับผมว่าชื่อภาษาอังกฤษคือ Boys Just Wanna Be Boys นะครับผมก็เป็น OST ของรายการ BUSSING Japan นั่นเองในแบบที่เป็น Studio Recording Version นะครับผมก็ไงเดี๋ยวเราไป reaction คลิปนี้กัน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปดูกันยังไงฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาให้อ่านด้วยนะครับไงก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปเพลงหายใจทิ้ง Boys Just Wanna Be Boys นะครับผม ในแบบที่เป็น Studio Recording Version จากน้อง BUS นะครับผมไปดูกันเลย นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มดูคลิปเพลงหายใจทิ้ง Boy Just Wanna Be Boys นะครับผม OST Bussing Thailand จากน้องๆ BUS ในแบบ Studio Recording Version กันนะครับผมไปเริ่มดูกันเลยนะครับ ไอ้ฟอนต์น่ารักจังเลย
ไม่ต้องคิดไม่ต้องแคร์มันมากมายเรื่องพวกนี้เป็นยังไงไม่ต้องคิดไกล Just wanna be, boy, just wanna be.
เปิดได้ไทย เป็นเพลงที่น่ารักเนอะ ฟั
Boy just wanna be, boy just wanna be boy.
งแล้วแบบว่า
ไม่ต้องคิดไม่ต้องแคร์มันมากมายเรื่องพวกนี้เป็นยังไงไม่ต้องคิดไกล
มันอารมณ์ดีอ่ะ
Boy just wanna be, boy just wanna be. Boy just wanna be, boy just wanna be boy.
เสียงเท่นะ <laughs> มีเล่นมุมกล้องซ้ายขวาซ้ายขวา <laughs> น่ารัก
เมื่อชีวิตของฉันมันก็ fast forward fast forward ชีวิตมีแต่ work
ร้องแบบ เสียงโทนต่ำๆนิดนึง
หนักทั้งปี
<laughs> สวย
จนฉันนั้นแทบกระพือหายใจมีเวลามีเวลา ให้เราได้ไปละลา
แหมฮะ
ฉันขอฉันขอฉันขอสักวัน The boys just wanna have fun. ออกไปชมนกชมไม้ชมวิวด้วยกันด้วยกัน
ว่าคริส
baby หายใจทิ้งหายใจทิ้งไม่ต้องคิดมากมายตื่นตอนเย็นไปเช้า
เสียงเปอร์หวานมาก
แล้วหายใจทิ้งหายใจทิ้ง
เพลงนี้ ชอบแบบชอบเปอร์ใส่แว่นมากเลยอะ
ไม่ต้องคิดไม่ต้องแคร์ให้มันมากมาย
ฟังแล้วก็แบบ ต้องยิ้มอะเพลงเนี้ย
Boy just wanna be boy just wanna be boy just wanna be boys
<laughs>
โยนโทรศัพท์ทิ้งปล่อยจะให้วิ่งปิ้งสัญชาตญาณลิงพวกเรามันโคตรซิ่ง Getting it slow just hopping around with bros calling it YOLO never solo
เออ หมวกอลันเท่เนาะ
พวกเราบัสมี
อุ้ย
12 คน
<laughs> มีแบบเป็นซีนรวมมีด้วยตอนแรกคิดว่าเขาจะตัดรวม
แล้วเปิดหน้าต่า
เพลงประมาณเนี้ยคือโคตรเหมาะกับเสียงเปอร์เลยอะ
รับลมเย็นปล่อยใจไปบนท้องฟ้าไกลอยากจะมีเวลามีเวลา
<laughs>
ให้เราได้ไปละลาหาฉันขอฉันขอฉันขอสักวัน The boys just wanna have fun ออกไปชมนกชมไม้ชมภูชมวิวด้วยกันด้วยกัน baby หายใจทิ้งหายใจทิ้ง
เพลงนี้เหมือนจะมีแบบสองโทนอะโทนแบบโทนสูงไปเลยกับโทนใช้เสียงต่ำไปเลยเนาะ
แล้วหายใจทิ้งหายใจทิ้งแต่ไม่ทิ้งรอยยิ้มที่เคยมี
คลิปนี้เหมือนเขาคุมโทนความสีฟ้าสีน้ำเงินอะไรเงี้ยตัดกับสีน้ำตาลเนาะ
หายใจหน่อย โอ้ ชาลงหน่อยก็ดีแล้วใช้ชีวิตให้ฟรีฟรีกินข้าวไปหลายทัพพีแล้วออกไปดูฟูจิโอฟูจิคาวาอิซาชิมิ I'm happy อาริกาโตโกไซมาสุเรชิ
มีการแทรกแบบความแบบสั่งภาษาญี่ปุ่นเนาะ
ยิ้มกันมากขึ้น รู้พวกเราเชื่อใจกันมากขึ้น
โอ้โหประสานเลิศ
สนิทกันมากขึ้น
มาร์คประสานยาวมาก
ชมไม้ชมภูชมวิวด้วยกันด้วยกัน baby หายใจทิ้งหายใจทิ้งไม่ต้องคิดมากมายตื่นตอนเย็นไปเช้าสักกัน แล้วหายใจ
ใน BUSSING JAPAN ต้องมีแช่ออนเซ็นแน่นอน
รอยยิ้มที่เคยมีไม่ต้องคิดไม่ต้องแคร์ให้มันมากมายเรื่องพรุ่งนี้เป็นยังไงไม่ต้องคิดไกล Boy just wanna be boy just wanna be Boy just wanna be boy just wanna be boy ไม่ต้องคิดไม่ต้องแคร์ให้มันมากมายเรื่องพรุ่งนี้มันยังไงไม่ต้องคิดไกล Boy just wanna be boy just wanna be Boy just wanna be boy just wanna be boys
เฮ้ <laughs> ดูหน้าเปอร์ เอ็นดู อ่ะโอเคจบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปเพลงหายใจทิ้ง Boys Just Wanna Be Boys นะครับผม OST BUSSING Japan แบบ Studio Recording Version นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อตอนท้ายนิดนึงนะครับ เอาล่ะนะครับผมก็จบแล้วผมกับการ reaction คลิปเพลงหายใจทิ้งแบบ Studio Recording Version นั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกว่า จริงๆอ่ะต้องบอกว่าชอบตั้งแต่ตอนฟัง audio ที่เขาปล่อยออกมาแล้วก่อนที่รายการจะ on เนาะคือมันเป็นเพลงที่แบบ mood ดีมากอ่ะ คือมัน mood มันจะต่างกันเนาะด้วยความที่รายการ BUSSING ทั้ง2ซีซั่นทั้งแบบ BUSSING Thailand กับ BUSSING Japan มันคนละ location มันก็ให้ mood ต่างกันนะแบบอย่างเพลงเฟี้ยวของ BUSSING Thailand มันจะมีความแบบ สนุกสนานเมามันแบบว่าเฮไปไหนไปกันไปลุยกันแบบ มีความทะเลใช่ไหมอันนั้นนะเนาะอันนี้ก็จะมาแบบมีความแบบ อ่านฝันฟังแล้วอ่านรู้สึกว่าแบบว่ามันมีความแบบเป็นอันเที่ยวไปกับเพื่อนแบบเที่ยวชิลๆแบบ ฟังรู้สึกมันเย็นๆด้วยอะบอกไม่ถูกเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันเป็นอีก mood หนึ่งซึ่งก็เข้ากับรายการด้วยความเป็น mood ญี่ปุ่นนอกจากมีความใส่ กิมมิค คำภาษาญี่ปุ่นเข้าไปเนาะน่าจะเป็นในท่อนแรปใช่ไหมที่จะมีของจางกับของจินเนาะนะครับผมที่มีแบบใส่แทรกภาษาญี่ปุ่นเข้าไปด้วยแล้วก็ ชอบความน่ารักที่มันมีแบบความหมู่มวลนะความ <laughs> ก็ไม่ได้คิดว่าแบบไอ้เวอร์ชัน studio recording version เขาจะแบบมาเฮมารวมกันแบบ12คนอยู่ด้วยกันน่ะตอนแรกก็คิดว่าคือเรารู้แหละว่ามันจะมีท่อนนี้เนาะเพราะว่า เราฟัง audio มาก่อนน่ะคือตอนแรกเขาคิดว่าน่าจะตัดมาเป็นหน้า12คนเป็นช่อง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 แล้วก็ร้องพร้อมกันอ้าวไม่คิดว่าแบบ มีแบบว่ามารวมอยู่ด้วยกันแล้วก็ร้องไปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ อีกหนึ่งท่อนที่ต้องบอกว่าอันชอบมากๆคืออันช็อตที่เขามารวมมาอยู่ด้วยกันช็อตแรกนะมันจะมีช็อตแรกกับช็อตท้ายใช่ไหมช็อตท้ายจะเป็นแบบปรบมืออันนั้นก็น่ารักแต่อันชอบอันแรกอะที่เป็น พวกเรา BUS มี12คน <laughs> ทำให้ได้นึกถึงไอตอนแบบ Happy BUS Day เนาะใช่ไหมที่เป็นวันครบรอบ1ปีของ BUS ที่ก็จะมีท่อนเนี้ยเหมือนกันสักเพลงอันไม่แน่ใจเพลงอะไรนะ Because of You I Shine หรือเปล่าหรือน่าจะจำไม่ผิดเนาะที่เขาเปิดโชว์มาช่วงแรกๆของคอนเสิร์ตอ่ะคือเขาก็หยิบกิมมิกอันนั้นมาใช้ในเพลงนี้ด้วยก็คือแบบน่ารักมากๆเนาะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ต้องบอกว่าน่ารักสดใสเนาะ แล้วก็ การร้องจะว่า อาจจะไม่ได้มีแบบเทคนิคอะไรมากมายแต่ก็ เห็นแบบ skill ความแบบ vocal อยู่นะ มีทั้งแบบว่า เพลงนี้เหมือนเขาใช้สองเสียงอะ่ะคือจะมีเสียงแบบว่าเสียงต่ำๆแบบเท่ๆอะไรเงี้ยเลยใช้ร้องกันเนาะแล้วก็จะมีแบบเป็นแบบเสียงสูงเสียงแบบ head tone ไปเลยอะไรเงี้ยที่แบบส่วนใหญ่ก็จะเป็น vocal เนาะก็จะมี vocal 3คนหลักๆ แล้วก็จะมีคนอื่นร้องด้วยบ้างอะไรเงี้ยก็มันเป็นเอกลักษณ์ดี แล้วก็มีท่อนหนึ่งอะแอบว้าวอยู่ที่มันเป็นแบบ ประสานไหมน่าจะเป็นที่เป็นคนประสานนะที่ไม่ได้ร้อง ลายหลักอะคือจะมีมาร์คกับฮาร์ทใช่ไหมที่แบบลากเสียงประสานกันอะก็คือแบบโหแล้วก็คือนอกจากฮาร์ทพอจบไปแล้วมาร์คก็ยังลากต่ออีกอันนั้นก็คือแบบเลิศอยู่นะ เพราะว่าตอนเราฟัง ตอนที่เป็นแบบ audio อ่ะมันเสียงมันจะกลมๆกลืนๆกันไปเพลงนี้มันจะแบบ ไปด้วยกันหมดไม่ได้มีเสียงแบบแทรกที่มันแตกต่างจากกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันจะแบบเป็นหมู่มวลไปด้วยกันน่ะเนาะ พอเรามาดูเวอร์ชันนี้มันเป็นเสน่ห์ของ Studio Recording Version อยู่แล้วอะที่มันทำให้เราได้เห็นแบบท่อนนี้มีใครเสริมมีใครประสานมากบ้างอะไรเงี้ยเนาะก็ รู้สึกว่าแบบ ก็มีลูกเล่นนะเพลงนี้ถึงจะเป็นเพลงแบบฟังง่ายๆฟังสบายๆเนาะ อันเนี้ยพอได้ฟังเพลงนี้จบเราคิด เหมือนกันเพราะว่าอย่างตอนแบบBUSSING Thailand เนาะเขาก็มี2เพลงใช่ไหมคือเพลง เฟี้ยวแล้วก็ Good Quality Picture ใช่ไหมภาพเราอะนะครับผมก็ เลยไม่แน่ใจว่าแบบBUSSING Japan จะมี2เพลงด้วยไหม แต่ว่าเพลงเนี้ยมันเพลงเปิดแต่เป็นเพลงเปิดที่แบบฟังชิลอะไม่รู้อาจจะมีเพลงมันๆ ที่อาจจะแทรกความเป็นญี่ปุ่นเข้าไปอีกสักเพลงหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องรอติดตามหรือจะเป็นเพลงที่ช้ากว่านี้ก็ไม่แน่ใจด้วยความที่เพลงนี้มันค่อนข้างแบบมีเดียมอ่ะ ก็เลยแบบเดาทางไม่ถูกเหมือนกันแต่คิดว่าไม่น่าจะมีเพลงเดียวไหมก็รู้สึกอ่านเนาะเดี๋ยวต้องรอติดตามอาจจะแบบ on ไปสักครึ่งหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้ว่ากี่ EP ด้วยนะณปัจจุบันนะ <laughs> เพิ่งผ่าน EP 1ไปเลยยังไม่รู้แบบ จะมีแบบ 12-13 EP เหมือน Bussing Thailand ไหมหรือว่าจะเยอะกว่านั้น หรือเปล่าเพราะว่า Bussing Thailand 10 14 หรือ 15 วันใช่ไหมอันนี้ 19 เนาะก็เลยแบบว่าอาจจะแบบสัก 15 EP ไหมหรือยังไงเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับผมแล้วก็ ไม่รู้ว่าแบบจะมี คลิปที่เป็นน้องๆ reaction ตัว BUSSING Japan ไหมแต่คิดว่าน่าจะมีเนาะเดี๋ยวต้องรอติดตามเหมือนกันแต่ว่า reaction ของน้องๆอันไม่ได้ reaction เนาะตามปกติของช่องอันอยู่แล้วนะครับผมเผื่อคนไม่ทราบก็คืออันจะไม่ได้ reaction ซ้อน reaction นะคลิปไหนที่เป็น react ซ้อน react อ่ะอันไม่ได้ทำเนาะนะครับผมแต่ว่าก็อยากดูเดี๋ยวรอดูแล้วกันเผื่อจะมีน้องๆมา reaction นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวรอติดตามทั้งตัว BUSSING Japan ที่เดี๋ยว EP 2 จะตามมานะผมเดี๋ยวก็ยังไงเดี๋ยวอ่าน reaction ให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับผมรวมถึงคอนเทนต์อื่นๆของน้องๆ BUS ด้วยนะครับผมก็ ช่วงนี้ก็ของ Boss in the Building น่าจะหมดแล้วมั้งเนาะน่าจะไม่มีคอนเทนต์อะไร มาอีกแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมแล้วก็ อาจจะมีพวก vlog พวกอะไรแทรกมาระหว่างนี้เดี๋ยวก็รอติดตามแล้วกัน แล้วก็ยังไงกลับมาเจออ่านได้ใหม่ในคลิป reaction คลิปต่อๆไปนะครับผมทั้งคอนเทนต์ของน้องๆ BUS นะครับผมศิลปิน T-pop คนอื่นๆหรือวงอื่นๆแล้วก็ฝั่ง K-pop ด้วยเช่นกันนะผมยังไงสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายค่ะ